สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chutarinee ศรีปัญญา จะนำเสนอนวัตกรรมทางการศึกษา วิดีโอสื่อการสอนผ่าน YouTube และ TikTok ค่ะ คุณเคยคิดไหมว่า เทคโนโลยีปัจจุบันมันช่างน่าสนใจมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพียงแค่คุณมี คอมพิวเตอร์ และเว็บแคม หรือกล้องมือถือ คุณก็สามารถสร้างนวัตกรรมได้ค่ะ นวัตกรรมทางการศึกษา Education Innovation หมายถึงการนำเอาสิ่งใหม่ๆ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของความคิด หรือการกระทำ รวมทั้งสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เข้ามาใช้ในระบบการจัดการศึกษา เพื่อมุ่งหวังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มีอยู่เดิม ให้ระบบการจัดการศึกษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เกิดแรงจูงใจในการเรียน และช่วยให้ประหยัดเวลาในการเรียน เช่นการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน การใช้วิดีทัศน์เชิงโต้ตอบ สื่อหลายมิติ และอินเทอร์เน็ตเหล่านั้น ซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างนวัตกรรมค่ะ ในปัจจุบันปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ คือนักเรียนขาดสื่อในการเรียนรู้ และการทบทวนสรุปความรู้ เนื่องจากการเรียนการสอนออนไลน์ นักเรียนบางคนเรียนตามเพื่อนไม่ทัน หรือบางคนไม่มีความพร้อมในการเข้าเรียนตามเวลาในตารางเรียน ทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน โดยนำเทคโนโลยีต่างๆ มาช่วยในการผลิตสื่อการเรียนการสอน ในการสร้างสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ดิฉันได้เลือกแอปพลิเคชัน YouTube TikTok และ Facebook ที่เป็นตัวช่วยในการสร้างสื่อวิดีโอในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เผยแพร่ในรูปแบบออนไลน์ได้ และนักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาผ่านทางช่องทาง YouTube โดยดิฉันจะทำเป็นวิดีโอเพื่อให้นักเรียนเข้าไปศึกษาได้ตลอดเวลา และหลังจากนั้นให้นักเรียนสรุปความรู้โดยใช้แอปพลิเคชัน TikTok เพื่อทำเป็น Mind Mapping และเผยแพร่ผลงานของตนเอง เมื่อดิฉันอยากจะทราบว่าเด็กได้ความรู้ในระดับไหน ก็ให้นักเรียนเผยแพร่ในช่องทาง YouTube เอ่อ Facebook กลุ่ม เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าไปศึกษาหาความรู้จากผลงานของตนเองได้ด้วย
Exponent ในการ
นะคะ นี่ก็คือเป็น
ซึ่งก่อนที่เราจะไปรู้ถึงข้อมูลก็คือ
ตัวอย่างนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่เด็กๆเขาได้ทำในการสรุปความรู้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ
เลขชี้กำลังนะคะ และเลขยกกำลังคือ เลขที่ถูกคูณซ้ำๆด้วยตนเองโดยมีเลขชี้กำลังเป็นตัวกำหนดค่ะ
ซึ่งเขาได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาแล้วก็ได้เผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง
จะยกตัวอย่างนะคะก็คือ
Facebook Group ของห้องแต่ของห้องตนเองนะคะแล้วก็
สองคูณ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 สอง
หลังจากนั้นก็มีการประเมิน คะแนนนะคะแล้วก็ประเมินความรู้เด็กๆ โดยการให้คะแนน
คูณสองคูณสองคูณสองคูณ สองคูณสองคูณสองคูณสองบวกคูณสอง
ในการ ทำผลงานของตนเองนะคะว่ามีความถูกต้องแม่นยำ
ซึ่งนั่นก็คือ สามยกกำลังยี่สิบเจ็ดนะคะ
ดิฉันนะคะนางสาวอรฤดีหมดเอนะคะดูจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนบวกค่ะ
มากแค่ไหนนะคะแล้วก็ มีความสร้างสรรค์มากแค่ไหนนะคะซึ่งตัวนี้ สื่อนวัตกรรมตัวนี้ค่ะ
จะได้ว่า
นวัตกรรมทางการศึกษาตรงนี้ก็คือใช้ในการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนในเวลาเรียนก็สามารถมา ดูเพื่อทบทวนบทเรียนได้จากตรงนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ